สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมมะม่วงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเบานะครับ เห็นทางภาคใต้นิยมปลูกกันมากนี่ฮะ เลยลงซื้อมาปลูกที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีดูบ้างนะครับ ว่าจะให้ผลผลิตหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ฮะ ได้ผลผลิตนะครับ เพราะว่ามะม่วงเนี่ย ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวดูฮะ นี่ต้นประมาณสองปีนะครับ นี่ฮะ ให้ดูลูกเป็นพวงยาวเลยครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นออกดอก ให้ผลผลิตปีแรกนะครับเนี่ย ดูฮะ ดกนะครับเป็นพวงเลยฮะ อันนี้ แก่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บไปให้ภรรยาลองชิมดูนะครับ นี่เรามาดูต้นกันนะครับว่าต้นประมาณเป็นประมาณขนาดไหนเนี่ย นี่ข้างในกิ่งแน่นไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราต้อง มาตัดออกนิดนึงเนี่ย แต่พอดีช่วงนี้นะครับ ปีนี้เดือนมกราหนาวนะครับ นี่ฮะ มะม่วงเบาออกดอกรอบสองครับเนี่ย แต่ดอกเล็กกว่ารอบแรกนะครับช่อเล็กกว่ารอบแรก เหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะเนี่ย เนี่ยออกดอกรอบสองนะ อันนี้ออกดอกรอบสองเต็มต้นเลยนะครับเนี่ย เรามาเดินชมดูกันนะครับ เพื่อนๆที่ชอบทานมะม่วงเป็นมะม่วงเบาก็ซื้อก็มาปลูกไว้ทานได้นะครับเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วฮะต้นเตี้ยนะ ไม่สูงออกดอกง่ายครับเนี่ย นี่ครับ เรามีที่เราก็ปลูกไว้กินเองได้นะครับเนี่ยอย่างที่ไร่เราก็ปลูกไว้นะครับแป๊บเดียวเนี่ยฮะ ได้ทานลูกแล้ว เดี๋ยวนี้วันเวลาผ่านไปไวครับเนี่ย นอกจากได้ทานลูกยังได้ร่มเงาอยู่ครับเนี่ย ดอก เขากำลังนิยมกันนะครับจากทางภาคใต้ เราเรามาปลูกที่เมืองกาญดูบ้างครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูความยาวของช่อกันอีกทีนะครับ อันนี้นะ นี่ ครับ ละพื้นเลยครับแล้วก็ยาวนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ เพื่อนชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องกรปภพไร่คุณแหววนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ